สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่รายการอะไรครับไอ
กูลืมว่ะ
ไอสัตว์
รายการอะไรอะ
เจอนี่เดินทางกับ
Kawaii เหี้ยหัวขาดที่ไหน
เราจะไปไหน เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปพัทยา
พัทยา
อ้าวไอ้เหี้ย
เออสัตหีบ
สัตหีบซะเนาะ
เออเดี๋ยว
ไปสัตหีบพัทยา เราจะไปสัตหีบแล้วก็ไปพักอยู่พัทยานะครับ
สัตหีบอยู่
โรงแรมหรูแล้วระดับสิบดาว
โอ้ยสวย
เฮ้ยสิบดาวเลยวะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินนะครับ
คือละแสน
ก็กำลังจะเดินทางแล้ว เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้เราก็ถึงสนามบิน
ฮอดแล้ว
มาแล้ว
เข้าฮอดแล้ว
สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนมารับอีกคนหนึ่งนะครับ
เข้าฮอดแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ครับหลังจากที่เรา ขึ้นเครื่องมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปเข้าที่พักนะครับ แล้วก็
ไอ้เหี้ยแล้วเสียงกูร้องเพลงไอ้สัส
เออ เราก็ได้ไปเข้าที่พักนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปนั่งเรือนะครับ ที่สัตหีบตอนนี้ก็
สัตหีบ
สัตหีบ
เรามีทีมงานเพิ่มมาสองคนนะ
อ่า เรามีทีมงานเพิ่มมาสองคน ซึ่งตอนนี้ก็
สปอนเซอร์เราแล้วน่ะ
หลับ
สปอนเซอร์
อันนี้คือสปอนเซอร์ของเพจเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อะไรนะ
อะไรวะ
ท่าเรือ
สัตหีบ ท่าเรือเลยไป
เรากำลังจะลงเรือกันแล้วนะครับผม เฮียล็อกล็อกลองน้อง
เอาเนี่ย
เฮียกูกลัวว่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
แตกเด้อ เฮ้ย เอ๊ถึงแล้ว ไอ้เฮีย
เดี๋ยวเราจะไปตกหมึกกลางทะเลกันนะครับ เออตกปลา เออเป็นไงครับบรรยากาศ พี่สอเซ็กซี่ขอท่าเซ็กซี่เซ็กซี่
เบียร์อยู่ใต้อยู่ใต้ที่นั่งนะครับ
ทำไม่เป็นอ่ะ
เบียร์อยู่ใต้ที่นั่ง
อันนี้คนลงมาสองคน
Special guest
ลงมาใส่
มาจากกรุงเทพจ้า
สาวกรุงเทพ
ลืมค่ะต้องพูดภาษาไทย มาจากกรุงเทพค่ะ ลืมข่าว
ลืมข่าวอะไรคือลืมข่าว
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ่ายนี่นะ
ตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปที่ทะเลแหวกนะครับ นี่ ถ่ายเสร็จแล้ว ทำไมไม่ใส่บิกินี่
ไม่ มากับผู้ชายใคร มากับผู้ชายใครเขาใส่กัน
เหรอ เราเมื่อกี้มากับใครทำไมได้ใส่
มากับเปรี้ยว มีผู้ชายมาด้วยใครจะใส่มา
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปตกปลากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทะเลแหวกนะครับ พวกเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว
อ๋อทำไมมึงหลับตาจังเลย
ทะเลแหวกแหวกแหวกหรือแหวกวะ
แหวก
ฮะ
แหวก
ก็แหวก เอาบอลมาลงว่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือกันแล้วนะคะ อยู่ตรงจุดตกปลา อันนี้เดี๋ยวดูเซียนบอมซะหน่อย ไปแล้ว เฮ้ย
มาพวกนี้เล่นโดดน้ำทะเลเนาะโคตรใจอ่ะ ก็เค็มสิน้ำทะเล
เป็นไงบ้าง ข้างล่างเย็นดีไหม เค็มอะไรไม่อาบน้ำกันหรือเปล่าเมื่อคืน
ดูหน้ามันก็น่าจะรู้นะ
เมาเรือ พี่เปรี้ยวทำไมหน้าบูด
มาจะอ้วกแล้ว
ไอ้ไอ้นี่
พี่ฟาง
เฮ้ยเอาลูกค้าอยู่นะ
อาการเป็นไงครับ
ใส่แล้วก็หนีชูชีพนี่
แต่ละคนตอนมาแม่งอย่างห้าว
ฮู้ กูจะอ้วก เหี้ยใช้เอาไปเก็บที่ชูชีพ
คนที่กันไว้กับเพื่อนจ้ะ
ตอนนี้คือ
อื
เราจะไปขึ้นฝั่งแล้วนะครับแล้วค่อยออกมาตกปลาอีกครั้งเพราะว่า
ม
เมา
ที่มากูนะ
หมอ กูก็เมา
มันบอกว่าตอนนี้เฉยๆ เฉย
ตายแล้วผู้หนึ่งนอกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นฝั่งต่อครับ ถึงได้มานี่ครับพี่
ฮะ
คือได้มานี่อ๋อ
มีหมาทักไปชวนไงอยู่ดีกูก็ได้ขึ้นเครื่องมากรุงเทพกระทันหันเนี่ย
ใครทักไปชวน
มึงอ่ะ คาวาอี้อ่ะ
เขาทักไปชวนพี่ฟางไหม
เอายายฟางก็ลากกูมา
ตอนนี้คือเราไม่ไหวนะครับเราก็ได้มา นั่งพักนะครับริมทะเล
ป๊าบ
ออกมาทรมานด้วย
นี่หยัง คือว่าสิไปตกปลา
ไผ่บ้า
คือว่าสินั่งกินเหล้าอยู่เทิงทะเลเทิงเรือ
เฮ้ยเมื่อคืนนี้ห้าวยิบหาย
อันนี้คือผู้ที่แพ้นะครับเบอร์ไว จะมีอีกสองคนนะครับไป ตกปลา ตอนนี้เราก็จะมากินปลาหมึกซาซิมิ
มากเลย
ระวังโดดนะพี่
หมึกสดๆเลย
มันดำอยู่ใช่ป่ะแทงเสร็จปุ๊บ สี
อุ้ยไม่ได้ดูด้วยเลย
อุ้ยอุ้ย อืม
อุ้ยเปลี่ยนสีอ่ะ เฮ้ย
เออว่ะ
เขาเรียกปรากฏการณ์อะไรคะพี่
อ๋อ
ตอนแรกก็คิดนะว่าตัวดำๆอย่างเงี้ยมันจะกินซาชิมิ
เออเซลล์ตายแล้ว มันเปลี่ยนสี
ก็มันตายไอ้เหี้ยมึงให้มันกระโดดลอยขึ้นฟ้า
แผ่เมตตาให้น้องด้วย
อืม
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอามันบาท่านตายป่ะ
ตายแล้ว มีเยอะครับรอก่อนใจเย็นใจเย็น
ป้าเท่าไหร่นี่ห้า
กินได้พี่กินได้ไข่มัน
ไอ
ตามันยิ่งกินได้อร่อย
พี่กินได้เลย
เคยกินแล้วถามเปรี้ยวดูดิ
กินอีกรอบ
อาทิตย์ที่แล้ว
อือหือ รสชาติเป็นไงครับ
หวานเฮ้ยเหี้ยแม่งดูดเพดานกู
บ้าน
หวานอะไร
บ้านด้วย
หวานจ้อย เป็นไงรสชาติ
ก็ปลาหมึกอะ
สมน้ำหน้าเพื่อนรักพวกแกเนาะ
หามาให้กินอยู่ตอนนี้
ไปหาอาหาร อื้อหือเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ สภาพเหมือนคนมาติดเกาะนะ แต่ละคน แต่ก็มีอาหารมาเสิร์ฟนะครับอื้อหือ
ลูกอะไรวะ
มีว่าปลาหมึกซุป เขาก็กลับบ้านเลยเด้อ อืม
บาน
อร่อย
เอาบานบานบาน
เรียกอะไรนะพี่อันนี้
อาโบริวุ่นวายท
อาโบ อาโบริ
พร้อม
นี่ครับ ก็คือแต่ละคนหยิบกล้องมาแล้ว
อาบูริไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมรู้จักแต่ อาร์ โอ อี
อืมน่ากินมาก
มันกูร้อนๆวะ
ดูเปรียบเปลือกกุ้ง
ไม่ไม่ร้อนเท่าอยู่นรกหรอก
เราดู กุ้งตัวใหญ่มากนะ
ระเบิดซ้ำอีกทีมันจะทำให้หอมขึ้น
อืม
ใส่ไปตั้งห้าใบพี่
ไปอะไรวะ
อ๋อ
นัวเลยพี่
ใบเขียวๆนะ
ใบเขียวๆอ่ะ
โอ้ยชอบเลย
เปิดก่อน
รอปลาดิบแป๊บนึงนะครับปลาดิบกำลังนี่จะจับจะจับ
ไอ้
นะเดี๋ยวร้อน
เลี้ยง
เอ๊ะ
อร่อยไหมตัวเอง
เป็นไง
ลูกชิมอ่ะขอคีบไปหน่อย
ซูดไหม
บอกอุ้ยมึงถ่ายแล้วมันไม่ต้องแดก
แซ่บเลยอร่อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวไปกินก่อน
หวาน
เนี่ยถ่ายรูปก่อนนะครับ ไม่ได้ให้มากินเนี่ย
ไม่ถ่ายรูปเลย
ครับผม
เสร็จแล้ว
อันนี้เมนูของวันนี้นะครับ เสียเลี้ยงครับเป็นคนตกแม่นบอกตัวนี้มึงตกบ้านได้ปะ
เนื้อที่เราตกได้วันนี้
ขอโทษนะคะขอโทษ
ไว้ผมตกได้ด้วย
เปรี้ยวเชิญไปถือทะเล
เจนตกได้ปลาซิวหรือเปล่า
บ้านที่ตกได้ตัวใหญ่นะเว้ย
อันนี้คือได้มาสดๆเลยนะครับ
ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ย
พี่มัน
ปลายุทธเอา
ปลาอะไร
พวกปลาสายแดงเนี่ยนะครับ
ปลาสายแดง
ปรากฏว่ามึงจะได้เข้าคุก
โคตรอร่อยเลยเกิน
หวาน
ไม่หวานเปรี้ยวหวานว่ะ
อีมึงแกล้งคนอื่นมากเลยนะมึงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะมึงอะ
แกงก้นกรอบเลยวะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอะไรนะทริปตกปลาใช่ไหม
มากับอีเท่ากับลำบาก
เป็นไงครับ
โอเคนะ
เป็นไงครับทริปนี้ ความรู้สึก
กูเหนื่อย
ตอนมาอย่างห้าวครับ อยากให้ดูสภาพแต่ละคน อื้อหือโอเคครับ เดี๋ยวยังไงอย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย